วันนี้เราจะไปขอพรวัดเขาช่องลมนะครับ มาดูเส้นทางไปนะครับ วัดเขาช่องลม อยู่แถวไก่หุบบอลนะครับ เลยแยกไก่หุบบอลมานะครับเลี้ยวขวานะครับ จะเจอถนนคอนกรีตสองอะไรวะเนี่ย ถนนคอนกรีตนี่นะครับสองเลนครับนี่ครับ ทางก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นมองเห็นภูเขานะครับแถวนี้บรรยากาศดีสองข้างทางก็มีร้านค้าร้านขายของชาวบ้าน อยู่เป็นหย่อมๆนะครับ บรรยากาศวันนี้มืดครึ้มนะครับ เดี๋ยวเราจะไปขอพรวันนี้เป็นวันพระนะครับ เป็นวันพระที่ 11 พฤษภาคม 2568 นะครับ วันนี้เราจะไปที่วัดเขาช่องลมนะครับ จะไปขอพรท้าวเวสสุวรรณนะครับสำหรับท่านใดที่อยากมีโชคลาภการเงินการงานค้าขายร่ำรวยนะครับ มาได้นะครับ ที่วัดเขาช่องลมนะครับ วัดเขาช่องลมนี่นะครับ เห็นป้ายแล้วนะครับ วัดเขาช่องลมนะครับ น่าจะขึ้นจังหวัดชลบุรีนะครับ วัดเขาช่องลมนี่นะครับ ใครไม่รู้ก็ลอง search หานะครับ อยู่ใน GPS ได้เลยนะครับ วัดเขาช่องลมจะมีท้าวเวสสุวรรณคนมาเยอะนะครับ คนมาขอพร แล้วก็มาแก้บนเยอะนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูนะครับ ตามมานะครับ รถคันนี้ก็น่าจะไปเหมือนกันนะครับเนี่ยดูท่าแล้วนะครับ เส้นทางบรรยากาศดีมากนะครับ อันนี้ก็มีก๋วยเตี๋ยวไก่มะระข้างทางนะครับ บางคนก็มาแต่เช้าแล้วนะครับ บางคนก็เริ่มทยอยกลับนะครับบรรยากาศดีนะครับ มีขายลอตเตอรี่อยู่ข้างทางด้วยนะครับ นี่เป็นภูเขา ต้นไม้เขียวขจีสวยมากนะครับ ภูเขาลูกนี้นะครับ เป็นภูเขาไม่ใหญ่มากนะครับ แต่ว่าก็สูงอยู่นะครับ เดินขึ้นนี่เหนื่อยนะครับ ภูเขาเนี่ย ใครไม่เคยเดินข้ามเขานี่ไม่รู้นะครับ เหนื่อยมากนะครับ เดินข้ามเขา อันนี้เข็นเล็กๆอย่าแบบนี้ไม่เล็กนะครับ พอเราไปแล้วสูงมากนะครับ สมัยผมเป็นหนุ่มนะครับ ไปเดินเขาคือข้าม3ลูกนะครับ ใช้เวลาทั้งวันนะครับ เหนื่อยมากนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงแล้วนะครับ ใกล้จะถึงแล้ว วัดเขาช่องลมนะครับ ใกล้จะถึงแล้วนะครับ ส่วนมากเกษตรกรแถวนี้เขาก็ปลูกสับปะรดนะครับนี่ ไม่ใช่ไม่รู้ว่าเป็นสับปะรดหรือเปล่า น่าจะเป็นสับปะรดนะครับแต่เป็นสับปะรดพันธุ์เตี้ยนะครับพันธุ์เตี้ย นะครับ ปลูกสับปะรดแล้วก็ปลูกมะพร้าวนะครับ มะพร้าวเขาก็เอามาเผานะครับเมื่อกี้นี่เจอมะพร้าวเผาของแท้นะครับ นี่น่าจะ อันนี้หรือ น่าจะเจอแล้วนะครับ นี่นะครับรถคันนี้มาวัด เขาช่องลมจริงๆนะครับนี่มิวเวกคันนี้นะครับ เอามาขอพรท้าวเวสสุวรรณนะครับ นี่เจอแล้วนะครับวัดจะอยู่ซ้ายมือนะครับ วัดเขาช่องลมนะครับวัดจะอยู่ซ้ายมือ โอ้มีทีมที่มาถึงก่อนเรา คนมาเยอะเลยนะครับนี่ วัดเขาช่องลมนะครับ นี่นะครับ มาดูบรรยากาศในวัดเลยนะครับ นู่นครับ รถเต็มเลยนะครับคือศรัทธาของ ญาติโยมนะครับ ที่เขามาขอพรท้าวเวสสุวรรณนะครับ แล้วก็ เสริมโชคลาภนะครับนู่นนะครับรถประชาชน ที่มานะครับ เต็มลานเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปหาเจ้าอาวาสนะครับ เราจะขึ้นไปหา เจ้าอาวาสก่อนนะครับ นี่นะครับข้างบนนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ